จะทำอย่างไรเมื่อรู้สึกชอบ รู้สึกรัก แต่ไม่กล้าบอกรัก สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้มา reaction หนังใหม่อะไร แต่ว่าวันนี้จะมา reaction ซีรีส์เรื่องใหม่ ซึ่งเป็นซีรีส์วายนะครับผม ซึ่งจะฉายทางออนไลน์เดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้ว คือเดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องครั้งหนึ่งที่รัก The Best Story เป็นซีรีส์วายเรื่องใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางค่าย Rookie Thailand นะครับผม ซึ่งนำแสดงโดยคู่จิ้นที่ฮอตฮิตอย่างมากเลยนะครับ พี่หยิ่นกับพี่วอนั่นเองนะครับผม ผมรู้จักพี่หยิ่นกับพี่วอมาแล้วตั้งแต่กลรักรุ่นพี่มินิซีรีส์นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อหาทีเซอร์จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ เพลง
เพิ่งรู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางทีมันอาจจะมากกว่าคำว่าชอบแล้วก็ได้
ถ้ามึงอยากรู้อะว่าไอเดียมันชอบเฟิร์นไหมอะมึงก็ไปบอกชอบไอเดียเลยดิ
และฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอ
เฟิร์นมีเรื่องจะต้องบอก
ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
เอ้า มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจ
เราเป็นเพื่อนกันไง
มองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป มองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้
โอ้โห
ก็พอแล้วไม่
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้ว หรือว่ามึงจะปล่อยมันไปอยู่ที่อื่น แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยเว้ย
เธออยู่ตอนนี้ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
โหครั้งหนึ่งที่รัก วันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม ทาง LINE ที วี จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Official Teaser ครั้งหนึ่งที่รักหรือ The Best Story ก่อนที่จะพูดโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ ขอชมก่อนเลย เรื่องภาพภาพสวยมากๆ โห และอีกอย่างหนึ่งเลยคือ เส้นเรื่องมันเล่าอยู่ในช่วงของวัยมัธยม วัยเรียน ใครที่เคยมีประสบการณ์รักครั้งแรกนี่ผมบอกเลยว่ามาดูเรื่องนี้ ตราตรึงแน่นอนนะครับ ด้วยความที่เส้นเรื่องมันเล่าในช่วงวัยมัธยม ก็อยากจะรู้เลยว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ผมเดาได้เลยจากซีรีส์เรื่องนี้เลยคือดราม่าแน่นอนครับ ดราม่าแน่นอน นี่ขนาดแค่ teaser นะเนี่ย ดราม่าน้ำตาแตกแน่นอน เอ้ย น้ำตาแตกแน่ๆ โดยในเรื่องราวของซีรีส์ครั้งหนึ่งที่รักหรือ The Best Story นะครับ จะเล่าเรื่องราวของพี่เบส ซึ่งรับบทโดยพี่วอวรรณรัตน์นะครับ เป็นหนุ่มสุดเฮยที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เฮยไปซะหมด ซึ่งตรงข้ามกับชื่อตัวเองโดยสิ้นเชิง แต่เขาจะไปแอบชอบดิว ซึ่งรับบทโดยพี่ยิ่นอนันต์ อ้าว แอบชอบพี่ดิวซะแล้ว ตอนแรกที่ดูเนี่ยนึกว่าพี่วอจะแอบชอบผู้หญิงคนนึง แต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับ ก็คือชอบพี่ยิ่นนี่แหละ ตัวพี่ดิวในเรื่องเนี่ยเป็นเพื่อนสุดหล่อของชั้นปี แถมดีกรีความฮอตเนี่ยจัดได้ว่าป๊อปสุดของโรงเรียนเลยก็ว่าได้นะครับ เดือดร้อนถึงสองหนุ่มเพื่อนซี้อย่างไบรท์และเร คนที่รับบทเป็นไบรท์และเรเนี่ยคือประอิทธิชัยเจริญและวินธนาคมนะครับ ที่ต้องหาทางช่วยเพื่อนรักให้สมหวัง เบสได้แต่แอบมองดิวอยู่ในมุมห่างๆ โดยไม่มีโอกาสได้บอกความรู้สึกของตัวเอง แต่เหมือนโชคจะเข้าข้างให้เบสมารู้จักกับเพื่อนซี้ของดิวอย่างเดฟ ซึ่งรับบทโดยบอลธนดลและต้า รับบทโดยบีเวอร์พันสพล จนต้องตกกระไดพลอยโจรเข้าชมรมดนตรีไปแบบงงๆ เรื่องราวความแอบรักวุ่นๆของเบสจึงเริ่มต้นขึ้น อืม ก็ถือว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจอยู่นะครับ จากที่ผมได้อ่านเรื่องย่อไปบวกกับ teaser ที่ผมเพิ่งดูไปเนี่ย เป็นในมุมแบบว่ารักครั้งแรกวัยมัธยมนะครับผม ก็ไม่รู้นะครับว่าเรื่องราวครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆ ดราม่าแน่นอน และน่าจะตาตรึงสำหรับใครหลายคนแน่นอนที่มีประสบการณ์รักครั้งแรกในวัยเรียนนะครับผม ผมรอดูเลยว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าภาพสวยมาก และที่สำคัญเพลงเป็นการนำเพลงของวงเพกราวนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเพลงมุม ถ้าใครเป็น เอฟ ซี เพกราวนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โห ตาตรึงเลยอะและยิ่งได้มานึกถึงเหตุการณ์ที่พี่ตุ้ยวัชระซึ่งเป็นมือกีตาร์ของเพกราวนะครับ ก็ได้เสียชีวิตไป ผมก็รู้สึกว่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ก็ขอให้คุณตุ้ยวัชระนะครับ ขอให้ไปสู่สุคตินะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่สร้างผลงานที่ทำให้เราได้รู้จักคำว่าเพลงกราว แล้วก็ได้รู้จักกับเพลงที่มีชื่อว่ามุมนั่นเองนะครับผม ใน teaser เนี่ยครับเพลงมุมเนี่ยซึ่งถ้าผมฟังไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นพี่วอวรรณรัตน์ร้องนะครับ ถ้าผมเดาผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอรอติดตามนะครับว่าจะมี Official Trailer ตัวเต็มไหมหรือว่าจะมีแค่ Official Teaser ตัวนี้ตัวเดียวให้ไปลุ้นตัวเองในซีรีส์เต็มก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆครับ ซีรีส์ครั้งหนึ่งที่รัก The Best Story มาทุกวันศุกร์เวลา สี่ทุ่มทาง ไลน์ ที วี เริ่มตอนแรก เก้า กรกฎาคมนี้รอติดตามกันให้ดีนะครับ ผมคนหนึ่งนี่แหละ รอดูเลยว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ยิ่งเป็นเรื่องราวในช่วงวัยเรียนด้วย บวกภาพสวยอีก เพลงประกอบก็เพราะไปอีก โหงานดีอย่างนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วล่ะอ่าขอจบการ reaction กันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
องเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอให้มี
อีกไม่กี่วันเราก็จบแล้วอะอยู่ที่อื่น
ความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
แล้วมึงไม่มีโอกาสบอกมันอีกเลยนะเว้ย
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆกับเธอ